มาทำไม
โอ้ตอนนี้ตัวยังใหญ่เลย
นี่ไงปลามาแล้วนี่ เดี๋ยวหนูจะค่อยๆปึ๊บ
อุ้ยตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
พี่เบียร์นี่ปลากินได้ไหมนี่
ไม่ได้
มันคือปลาอะไรอ่ะ
เอิญ
นี่ดู
เอ้ยตัวนี้ตัวไง
วายนึกว่านาคอนดา
เอาให้อีก
เฮ้ยมันตอดอ่ะมันกระเหลี่ยม
ว้าเอา
เหยียบแล้ว
อือหือ
ปลาตัวนี้ แล้วปากมันใหญ่ๆอ่ะ เออก็นั่นดิ
มันดูดยวบเลยเมื่อกี้
เออ
แม่รู้ยังพี่บีจะให้จับตาขึ้นมาถ่ายรูป
โอ้
อ้าว จับปลา จับปลาคนละตัว